มั่นใจคนไทยเกินล้าน อยากถีบการุณ โหสกุล
เพียงแค่ตัวอย่างรายการวูดดี้เกิดมาคุยความยาวราว 30 วินาทีโดยมีแขกรับเชิญเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อดังของพรรคเพื่อไทย
ผมถามเหตุผลอย่างเดียวว่าที่คุณเกลียดผมเกลียดเพราะอะไร ผมเชื่อมั่นในรายการคุณว่าคุณจะถามตรง ตอบตรงผมพอใจแล้วคุณไม่ต้องมาช่วยผม
อย่างการุณโหสกุล
คุณไม่ใช่พวกผม
เป็นหมากตัวสำคัญในการดำเนินเรื่อง ถูกปล่อยออกมาเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูไปแล้วล่ะค่ะ นี่ยังไม่นับรวมถึงโต๊ะข่าวการเมืองของสื่อทุกแขนง ก็ต่างเพ่งเล็งกับการปรากฏตัวของสสคนดังกล่าวในรายการทอล์กโชว์ชื่อดังด้วยเช่นกัน
ผมเชื่อมั่นในรายการคุณว่าคุณจะถามตรงตอบตรง ผมพอใจแล้ว คุณไม่ต้องมาช่วยผม
แม้กระแสวิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบจะมีขึ้นก่อนที่รายการจะออกอากาศแบบเต็มๆซะอีก แต่ตัวพิธีกรผู้เดินหมากและเจ้าของรายการอย่างวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ก็ไม่หวั่นกับข้อครหาใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากคำถามทั้งหมดมาจากความรู้สึกนึกคิดของประชาชนตาดำๆ ก่อนจะเน้นย้ำว่าเทปรายการม้วนนี้ดุเดือดร้อนแรงในแบบฉบับของวูดดี้เกิดมาคุยอย่างแน่นอนละค่ะ
ถ้ากลัวผมว่าผมคงไม่ต้องทำเกิดมาคุยมานานแล้วล่ะครับเมื่อเกิดมาคุยเนี่ยผมเชื่อว่าผมคิดว่าถ้าเก่งการุณต้องออกรายการไหน และคนทำใจได้มันคงจะเป็นวูดดี้เกิดมาคุย และที่ไม่กลัวเพราะว่าทุกคำถาม นี่เป็นครั้งแรกที่เทปนี้คำถามประมาณ 20 กว่าข้อเนี่ยมาจากประชาชนที่ส่งเข้ามา ไม่มีคำถามของวูดดี้ส่วนตัวเลย ดังนั้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรามีการให้คนดูเลือกโหวตว่าอยากจะดูใคร week นี้ ปรากฏว่าเขาติดอันดับหนึ่งก็เราก็เลยเชิญเข้ามาออกรายการ เป็นสื่อกลางใช่ ก็คือเราถามแทนประชาชนคำถามแรงมากครับ แรงแรงจนผมตกใจแต่ทีมงานบอกว่าก็ต้องถาม เพราะว่าคือคนอยากรู้จริง ๆ ในมุมนี้ หลายๆคนเขาบอกว่าเอาเข้ามาแล้วถามแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบฆ่าเขากลางอากาศหรือเปล่า แต่เราก็คุยกับเขาว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้อะฮะนี่คือคำพูดของประชาชนดังนั้นเขาจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ แต่เขาก็ตอบทุกข้อ ก็อยากให้ติดตามแล้วกันนะครับในคืนวันอาทิตย์นี้ครับ
งานนี้เชื่อแน่ว่าประชาชนกว่าค่อนประเทศคงอยากจะได้ยินคำตอบและคำชี้แจงในหลายประเด็น จากปากของสสที่เรียกแทนตัวเองว่าตัวแทนของประชาชน การุณโหสกุลคนนี้เป็นแน่ จะร้อนแรงสมชื่อวูดดี้เกิดมาคุยหรือไม่คืนวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางโมเดิร์นไนน์ทีวีห้ามพลาดค่ะ